คลาก คลากอะไรกันเนี่ย ฉันนั่งอยู่ที่นี่มาสองชั่วโมงเพื่อฟังเรื่องนี้เนี่ยนะเพียงเพราะฉันไปแกล้งคนหนึ่งไว้ตลกจริงๆเลยคุณครูก็ไม่ได้จะเก่งอะไรขนาดนั้นตอนนี้ฉันก็เหมือนนกที่โดนขังไว้เลยเอาละพอกันทีฉันจะออกไปแล้วนะจากโรงเรียนแห่งนี้เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบวกสี่สิบสองเป็นเท่าไหร่นะฉันลืม ลืมอีกแล้วหรอเนี่ยฉันจะบ้าตาย Riddle School เอาละยังไงเราก็ต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ตรงนี้ไม่มีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยคุณครูคนนี้เนี่ยเขาถามคำถามฉันมากมายเลยโดยที่เขาไม่รู้คำตอบอะไรเลยอ่ะอ่ะถ้าเราสำรวจตรงหน้าต่างได้มะเวลาเรียนเนี่ยแม้แต่หน้าต่างก็ยังดูน่าเบื่ออยู่ดีอ่ะถ้าเราไปหน้าต่างอีกอันนึงล่ะจะเป็นไรไหมปึงหน้าต่างนั้นก็ไม่ต่างอะไรจากแฝดของมันเลยดูน่าเบื่อพอๆกันนั่นแหละเออเออยังหาทางออกไม่ได้นะอันนี้ได้มะพอกันทีคุณครูครับผมขอออกไปเหลาดินสอได้ไหมครับได้แค่ทีละคนเท่านั้นนะเอาละเป็นจังหวะที่เหมาะเหม่งจริงๆเลยออกมาได้แล้วฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะเล่นมุกนี้นะปรากฏว่าผ่านด้วยอ่ะได้เวลาเดินทางต่อไปทางอีสนะครับแล้วก็ไปห้องนี้อ่ะ North นะครับอ่ะห้องนี้คนอยู่เยอะเลยดูโอ้มีคนชอบเรียนหนึ่งคนนะครับอ่ะคนนี้ก็คือสไมลี่นะครับเธอเป็นคนเดียวในโรงเรียนนะครับที่ชอบเรียนนะครับและสไมลี่เนี่ยก็เคยถูกฉันล้อเรื่องอยู่ห้องพิเศษนั่นแหละก็คือ special class นะครับเป็นห้องที่เรียนดีมากๆอ่ะส่วนคนที่นั่งอยู่ข้างหลังนั่นนั่นก็คือเฟร็ดนะครับเป็นเพื่อนซี้ของฉันเองและเป็นเพื่อนร่วมห้องที่น่าเบื่อที่สุดอ่ะส่วนคนนี้ที่สั่นดิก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 นี่ก็คือแซกนะครับจอมเย็นชานะครับความเย็นชาของเขาเนี่ยสามารถแช่บ่อน้ำแข็งได้เลยแหละและนั่นคุณครูของฉันเองชื่อว่าคอฟฟี่เขาชอบดื่มกาแฟมากๆเลยแหละดูจากตาที่ถลนแล้วก็โอ้ <laughs> คุณครูของผมเนี่ยจะสอนเสร็จก่อนเวลาสองชั่วโมงเสมอแต่เสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างจะฟังยากอู้อี้อู้อี้นะครับอ่ะมาดูในถังขยะบ้างเจออะไรอ่ะเจอที่ปัดฝุ่นเหรอหรือว่าขนนกเนี่ยอ่ะเราเดินทางกันต่อดีกว่าไปก่อนนะเพื่อนๆอ่ะตรงนี้มีก๊อกน้ำไว้กินน้ำเหรอเนี่ยแล้วก็เราไปทางอีสดีกว่าไปเรื่อยๆจึงอันนี้เป็นอีกห้องนึงงั้นเราไปต่ออันนี้ห้องน้ำชายนะครับอ่ะไปอีสต่อเฮ้ฉันเองลิชชี่เป็นยามทางเดินเหรอมีใบผ่านไหม เอ๊ะใบผ่านเราไม่มีนะ มีแต่ขนนกอันเนี้ยอ่ะเราไปเวสแล้วก็เข้ามาที่ห้องน้ำนะครับสำรวจดูเผื่อมีใบอะไรผ่านโอ้โหดูห้องนี้สิข้อความเต็มเลยแล้วอีกห้องหนึ่งก็สะอาดเอี่ยมอ่องนะครับนั่นเป็นห้องเดียวที่ทุกคนใช้กันส่วนมากเข้าไปเขียนข้อความมานะโอ้ไม่ดีเลยทุกคน อ่ะมาดูอ่างล้างมือดีกว่า โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่านั่นคืออ่างล้างมือ ดูดีไซน์มันสิทำให้ฉันลังเลเรื่องหนีออกจากโรงเรียน ถ้ามันจะออกมาให้ดูดีขนาดนี้นะ โอ้โห ดีไซน์ได้ทันสมัยจริงๆปะ ยังไงเราก็ต้องไปต่อนะครับ ไปที่ West เอ่อห้องนี้ยังไม่ได้สำรวจเข้าไปก่อน เอ๊ะทำอะไรกันน่ะ ออกไปจากห้องฉันนะอ่ะออกก็ได้ อะไรกันเนี่ย อ่ะ เราไปสำรวจตู้ล็อกเกอร์ดีกว่า ตู้นี้อ่านี่เป็น hall pass นี่นาบัตรผ่าน เอ๊ะเดี๋ยวนะที่ปัดฝุ่นอาจจะใช้กับคนนี้ได้นะครับ เออไม่ใช่ pass นี่ที่ปัดฝุ่น นายเจอที่ปัดฝุ่นของฉันเหรอ เอานี่ไป ฉันตามหามันทั่วโรงเรียนเลย ต้องไปปัดฝุ่นนกในสนามเด็กเล่นซะหน่อย ฉันให้ไปหนึ่งดอลลาร์ อย่าเอาไปซื้อถุงเท้าหมดล่ะ เดี๋ยวนะ แล้วใครจะเอาไปซื้อถุงเท้าล่ะนั่นน่ะอ๋อฉันไม่เอาไปซื้อถุงเท้าแน่นอน นี่ครับเขาเป็นภารโรงนะครับ รหัส แปดศูนย์แปด นะครับ โอเค เราไปต่อดีกว่า อ่ะ เราจะไปทาง West นะครับ ไปสุดทางเลย อ่ะ เจอรูปภาพอันนี้นะครับ อะไรคือการโหวตเบอร์ห้า เออ เบอร์ห้าเป็นคนดังของโรงเรียน ฉันไม่เห็นจะรู้จักเลย อ่ะ แต่ก็นะ ดูจากเสื้อของเขา ยังไงก็ต้องเลือกเบอร์ห้าของเขานั่นแหละ อ่ะ เราก็คงต้องไปกันต่อนะครับ เออ North ตรงนี้เหมือนจะเข้าไม่ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็น special class นะครับ ห้องพิเศษ เออไปทาง East แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็ East เอาตั๋วไปให้เขาดีกว่า มี hall pass อยู่นะครับ นี่เรามี hall pass เอาเลย แล้วเขาก็ปล่อยผ่านดื้อๆเลยเหรอ ฉันมีบัตรผ่านออกไปให้พ้น อ่ะ ไปแล้วนะครับ เออ แล้วอันนี้ก็มีป้ายโฆษณา เอ๋ เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรเนี่ย อูขอคุกกี้หน่อย อ่ะ ฉันมีแต่เงินเอาไป <laughs> เอาเงินไป เออ อะไรเนี่ย หลบทางหน่อย เราต้องไปทางไหนเนี่ย ไป East ต่อ เอาโดนปิดนะครับ ไปไม่ได้กลับมาที่ West แล้วก็เข้าที่ North เอ๋ เดี๋ยวนะ เธอมาทำอะไรที่นี่ แย่แล้ว คือผมจะมาคุยกับครูใหญ่อะครับมาเอ๊ยยืนเฉยๆ เออเออครูสอนอะไรเหรอครับ เออเข้าผิดห้องแย่แล้วงั้นเหมือนเราต้องตอบคำถามเหรอเนี่ย แล้วเราจะตอบว่าอะไรเนี่ย พบครูใหญ่แล้วกัน แล้วทำไมล่ะ เออโอ้ต้องตอบคำถามอีกแล้วเหรอเนี่ยอ่ะก็มีคำตอบว่าเป็นเรื่องฉุกเฉินนะครับ หรือว่าเออฉันต้องการจะเล่ามุกตลกให้ครูใหญ่ฟัง คุณครูส่งมาคุยนะครับ และอันสุดท้ายก็บอกว่าไม่เป็นไรอ่ะตอบเรื่องตลกไปแล้วกัน เออมุกตลกเหรอขำดีเข้าไปเลยอะอะไรเนี่ยทำไมเข้ามาง่ายจังเลย มาแล้วนะครับ แง้มเข้ามาจึ๊บอ่ะจึ๊บมีใครอยู่ไหมเอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้โห นั่นครูใหญ่สมชื่อ เราต้องขโมยกุญแจมา เอ๊ะ นั่นใครอะออกมาเดี๋ยวนี้นะ ใครขโมยกุญแจไป อ่ะแล้วก็ชิงกุญแจมาได้นะครับ แล้วก็แกรนนี่นะครับเอาไม่ใช่แกรนนี่นะครับ เนี่ยดีแค่ไหนที่แวะมาที่นี่อ่ะบ๊ายบายลาก่อน เอาละครับ เราต้องเพ่นก่อนแล้วนะครับ จากโรงเรียนแห่งนี้ไปทาง east นะครับ เออกุญแจไปเปิดที่ไหน เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย นี่มันเครื่องขายคุกกี้ที่มันเสียไปแล้วเหรอ อ๋อ คนนั้นก็เลยไม่ได้กินคุกกี้นะครับ เพราะว่ามันเสียไป อ่ะ เรามาสำรวจกันต่อ อันนี้ก็คือผังห้องอาหาร เพื่อให้เราเห็นว่าภาพตอนมันยังสะอาดเป็นยังไง โอ้โห มีอย่างนี้ด้วย <laughs> แต่ดูจากสภาพห้องอาหารแล้วก็ไม่สะอาดจริงๆอะแหละ อ่ะ แล้วคนนี้คือเกรซนะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยกินนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยทำอะไรเลยในโรงเรียนนะครับ พักผ่อนเยอะที่สุดในโรงเรียนนั่นเอง อ่ะสำรวจข้างบน อ่ะข้างบนมันคือน้ำบลูเบอร์รี่นี่นาทำหกขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย โอ้โห แล้วอันนี้อะไรอ่ะน้ำมีน้ำเขียวๆอย่างนี้อยู่ในโรงเรียนด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันนี้มันสไมลี่นี่นา เป็นคราบแบบว่าลอยหน้ายิ้มนะครับ ที่โด่งดังในโรงเรียนสุดๆไปเลย หรือว่าจะเป็นสไมลี่เพื่อนเรากันแน่ เราไปกันต่อดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราออกไปที่เซานะครับ ปึ้งกดไป แล้วก็กุญแจใช้กับอันนี้ไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้ถูกปิดผนึกไว้อยู่ เราออกจากโรงเรียนประตูนี้ไม่ได้แน่ๆ เออ งั้นเราไปที่เวสมะ กลับไปที่เวสนะครับ อันนี้ก็ยังนอนอยู่เวสปุ๊บ ห้องน้ำไปแล้ว ตรงนี้ไปแล้ว ตรงนี้ไปแล้ว อ่ะ กุญแจนี้น่าจะใช้ได้นะครับ งา ในที่สุดเราก็ออกมาได้นะครับ จากโรงเรียนแห่งนี้ Riddle School โอ้โห น่าจะจบแล้วนะครับ โอเคทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบแนวนี้นะครับ ใครชอบให้เราเล่นคลิปแบบนี้อีกก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กันได้นะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย